กับมันสมองที่สั่งการในห้องนี้นะครับผมกับตัว เอ วี อาร์ จากแบรนด์ Onkyo ซึ่งเป็นตัวท็อป ที เอ็กซ์ อาร์ แซด เจ็ดสิบ อันนี้น้องบีมก็ลองใช้มาสักพักหนึ่งแล้ว ความรู้สึกเป็นยังไงบ้างตัวอาร์
ก็มีมีกำลังที่ค่อนข้างดีครับถึง
แซด เจ็ดสิบ ตัวนี้
สองร้อยสิบ วัตต์ ที เอช เอ็กซ์ Certified
เอ วี อาร์ ที่เป็น ที เอช เอ็กซ์ Certified ค่อนข้างที่จะจำกัดแบรนด์
ใช่ ซึ่ง Onkyo เป็นแบรนด์แรกในท้องตลาดเลยครับ ตั้งแต่ยุค เก้าสิบ ที่ ที เอช เอ็กซ์ Certified ครับ
แล้วแล้วเหมาะกับการใช้กับลำโพงที่เป็น ที เอช เอ็กซ์ Certified ในห้องนี้ไหม
ใช่ครับ กำลังวัตต์ที่ค่อนข้างสูงแล้วก็ขับได้จริง
อ่า
ได้สุดลำโพงจริงอะ
อ่ะปกติก็คือหลายคนอาจจะมองว่าเอ้ยแค่ เอ วี อาร์ ตัวเนี้ย มันจะขับตัวดอกที่เป็น ที เอช เอ็กซ์ ไหวเหรอ
ไหวครับ
อันนี้ลองมาแล้วเรียบร้อย
ลองแล้ว
ทุก Channel
ทุก Channel
อันนี้ในห้องนี้เราทำกี่ Channel ที่ใช้กับตัวอาร์
เอ่อเจ็ดเจ็ดจุดหนึ่งจุดสี่
แซด เจ็ดสิบตัวนี้
ครับ ก็คือทั้งหมด
เจ็ด
สิบ เอ่อ สิบเอ็ด Channel
สิบเอ็ด Channel ซึ่งเป็น
ไกล
ที เอช เอ็กซ์ ทั้งหมดเลย
ใช่
ไม่ว่าจะเป็น แอล ซี อาร์ ด้านหน้าที่จะเป็น
Surround หรือว่า Atmos เป็น ที เอช เอ็กซ์ ทั้งหมด
ในห้องนี้ Atmos ก็เป็น ที เอช เอ็กซ์ ด้วย
ใช่ครับ
นะครับผมก็ต้องยอมรับว่าขุมพลังของเจ้าตัว อาร์แซด
อืม
เจ็ดสิบ ตัวนี้
ขับได้สุดหลอดจริง
ขับได้สุดหลอด แล้วรู้สึกจะมีฟีเจอร์ที่น่าสนใจอย่างที่เรียกว่าเจ้าตัว
Direct Live
Direct Write แล้วก็เจ้าตัวนี้รู้สึกที่จะ add on ตัว Bass Control ไปด้วย ลองแล้วเป็นยังไงบ้าง
ก็ให้เสียงที่ดุดันขึ้นครับ แล้วก็ความ smooth ต่างๆดีขึ้น
ดุดันขึ้น ใช้ในการที่เอาไปลงหน้างานอะไรตรงนี้ ถ้าเกิดเรามี Direct Write ไปร่วมช่วยกันตรงนี้
ก
คิดว่ามันช่วยอะไรได้เยอะไหม
็ ก็ช่วยเรื่องแก้ปัญหา room ที่ไม่ได้ treatment ครับ อย่างเสียงแหลมที่ต้องมีการ เอ่อ absorb ด้านข้าง หรืออะไรที่ต้องมีการทำ room treatment ถ้าเป็นหน้างานที่ เอ่อ ไม่มีหรือว่าไม่อยากทำ มันก็ค่อนข้างช่วยได้ในระดับที่ค่อนข้างโอเคมากเลยครับ
อ่า อ่า เพราะฉะนั้นเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกดีๆสำหรับใครที่อยากใช้ เอ วี อาร์ ตัวท็อปจากแบรนด์ Onkyo นะผมสำหรับเจ้าตัวนี้ก็จะมีซีรีส์นี้จะมีตั้งแต่รุ่น
ตั้งแต่
สามศูนย์
สามสิบ
ห้าศูนย์แล้วก็เจ็ดศูนย์เพราะฉะนั้นเลือกใช้ให้เหมาะกับตัวลำโพง
ศูนย์แล้วก็ศูนย์ ใช่ครับ
ว่าลำโพงของคุณกินกำลังวัตต์เท่าไหร่
ใช่ครับ
แล้วก็เลือกใช้ให้เหมาะสมกัน อย่างตัว ที เอ็กซ์ ตัวนี้ก็ อาร์ แซด เจ็ดสิบ เอาอยู่นะครับผม
เอาอยู่ครับ